โอเคนะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์กันด้วยนะครับ <laughs> มากับเสียงอื้ออื้อนะครับ
อ้าวมาตอนไหนวะ
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ mission ที่2นะครับ Fire from the Sky นะครับ เปลวไฟบนท้องฟ้านะครับ
เหรอครับอ่ะนะ
ครับผมและนี่
ครับ
<laughs> ยังมีคุณเจคนเดิมนะครับผม
เอ้ย แล้วขอยืดเส้นยืดสายแป๊บ
ครับผม มีเส้นก็พอแล้วเหรอ
เมื่อย เมื่อยจาก part ที่แล้ว
ครับผม
ครับ
อย่างที่พูดใน part ที่แล้วครับ ก็คือต่อกันเลยนะครับแหม เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลาครับ
เอาครับ <laughs> ลุ้นกันว่าใครจะได้ขับ <laughs> ผมได้ขับครับ
ทำไม
โอ้ผมโหดอยู่แล้ว
ซาร่าทำไมถึงทำฉันอย่างนี้
ผมโหดอยู่แล้วครับแหม ให้ไปทางนี้ใช่ไหม
มัวมัวแล้ว เออคุณบีไม่ต้องรีบไปก็ได้ครับ
เรารีบไปครับผม
ผมเสียวครับ ไอ้หน้า
ยิงเปิดก่อนแล้วยิงเปิดก่อนแล้ว
เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> ยิงเปิดก่อนเลย
reload ไปเลย กลับที่นู่นก่อนนะครับ คุณนะไม่คุณบอกแล้วไม่ต้องโว้
เฮ้ยหมอ
จะจัดการเอง ดูดิ เอางี้จะรอดไหมเนี่ย
รอดอยู่แล้วครับแหม
รอดยากอะสิ ไม่แล้วผมสักอาจารย์คงมา คงไม่รอด
ยิงดิครับ <laughs> คงไม่รอดแล้ว
ครับ เอ้ยหันสูงๆเลยครับ ผมไปไม่ถึงครับ เออ ไม่สิ เมื่อกี้ผมเจอคนนั่งแฟบสอง นี้
ถ้าผมขับนี่ขับอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับใช้เป็นกุญแจขับนี่โอ้โหขับนิ่มครับ
นิ่ม เออเอออะไรอีกวะ ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างคุณเลย ตึกอะ ขยัน reload หน่อยนะ
ยิงดิครับแหม
ผมยิงไปแล้ว คุณขับนิ่งๆหน่อยก็ดี
ผมนิ่งไม่อยู่แล้วครับแหม
ยิงไม่โดนอ่ะ ฝึกทักษะไว้ด้วย เออโดนโดนโดนเกี้ยงเกี้ยง
ทางนี้ต่อทางนี้ต่อ
รู้ได้ไงอ่ะ
มันน่าจะดีอะนะ
จ๋า อับ อันนี้นี่อยู่บนตึกคนหนึ่งอยู่ข้างในคนหนึ่ง สองนี่หว่า มันยังไม่หมดแล้วคุณบีเก็บตรงไหนที่หมดก่อนเนี่ย
ตรงไหนครับ
นี่นี่แน่นนะเนี่ย
อือหือ โปรเจกต์ใหญ่ๆนี้ต้องต้อนรับเฉพาะวันปิดเทอมนะครับ
นี่ปิดเทอมเหรอ
ยังครับ
เออ พรุ่งนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ครับผม เฮ้ย RPG RPG
สอบพวกผมสอบเสร็จมาแล้ววันหนึ่งนะวันนี้หยุดกัน
เออเอ้ยเอ้
เอ๊ะ ไม่ได้โดดนะครับไม่ได้โดด
ย
หยุดจริงๆอ่ะ
เอ้ยยิงดิง
อยู่เฉยๆหันไปหา RPG ด้วย
อย่าพูดถึงคำว่าสอบนะครับเห็นไหมผมเสียหายเลย
เกี่ยวไหมเนี่ย
ฝ่ายจะขับไม่ชนอะไรแล้วจ้ะ
นี่ขนาดไม่ชนนะเนี่ย
ไฟต้องชนต้องไฟต้องเอาอยู่สูงมาแล้ว
ยิ่งรักเอาอยู่ ไอ้ใครยิงวะ นี่เจอรถผมชอบยิง นี่
อือหือ
ที่เจอบนตึก เออ
ฟิว
อะไรระเบิดฟ้า อันนี้อยู่โหมด co-op mission ที่2นะครับ บอกไว้ยัง
บอกช้าไปไหมครับ
น่าเสียครับ เนี่ยเจ้าของรายการ
<laughs> ผมก็ลืมบอกกันเนี่ย
ไม่ บอก ลืมได้ไง
ก็น่าจะดีนะ
โอ้ไม่ เกี่ยวไงเนี่ย
ชิว
เอ้ยตรงที่ผมยิงเมื่อกี้ตรงนั้นอะ มันนั่นอยู่มันอยู่ โอเค ต่อไปแล้วจะไปถล่มรถถังนะครับ
เตรียมไฟครับ ครับผม
เดี๋ยวกดเลข2แป๊บ ตุ่ม วุดเขียว
ยังมีอีกคันนะผม
บีช่วยอยู่เฉยๆด้วยผมจะล็อกเป้า ตุ่ม โดน วุดเขียว ขับโคตรนิ่ง เฮ้ยนิ่งเกิน อืมอ๋อนี่บนตึกบนตึกบนตึก
อุ้ย
หืม มันอยู่ข้างในบ้านอะ
ทหารบุกไป8นายแล้วก็ฮออีกลำหนึ่ง แค่นี้ก็ได้กินขาดแล้วครับ
กินแล้วครับ
กินทหารเป็นร้อย
อ๋อ เนื้อ เนื้อเรื่องมันพูดว่าไงนะ mission เนี่ย
จำไม่ได้ครับ ไม่ให้เราไปช่วยตัวประกันนะครับ
เหรอ เอ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ยเราถูกนี้เล็งเป้าเราเล็งเป้า
ครับ ยิง
โอ้ยเรา
ครับยิงอยู่ครับยิงอยู่ reload reload
โอเค
หันแล้ว โอเค ขออีกนัดหนึ่งครับ โอ้ย reload อยู่ reload
เฮ้ยขอบินไปสูงนะครับ
โอเคครับ ยิงได้แล้วตุ่ม ไม่ต้องยิงนะฮะ หาลาบครับ
ทหารลาบเหรอครับอร่อยไหมเนี่ย
ข้าวเหนียวด้วยอร่อยมากถุย
เฮ้ยทำไมร่วงวะทำไมร่วง
โอ้ชิต ยังถอยเลยถอยถอยถอยไปเลย ถอยไปไกลๆครับ
โอ้โห เกือบร่วงไหมล่ะ
แล้วคุณทำอีกท่าไหนแล้วนั่น
เมื่อกี้ หมอมันกันตีนอะ แล้วเมื่อกี้เครื่องมันก็ฟูดเองด้วยนะ
ครับ
ผมเลยต้องกดตัว X เมื่อกี้
ปล่อยปล่อยผู้เหรอ
ครับผม
ล็อกเป้า อืม อันนี้กดตัวซีมองอ่ะดีกว่าเยอะ ยิงอะไรครับ
ลองกดตัวฟรีแล้วยิงดู
นี่เขากดตัวซี มันยิงไม่ได้ด้วย แค่มองเห็นมุมเดียว มาแล้วมาแล้วเอาด้าน
หน้าก่อน
นะฮะ สเต็ปเลย
จัดการเลยแล้ว
คุณหันใกล้ๆหน่อยไอหันสูงหน่อย เดี๋ยวผมยิงไอ้รถนะฮะ
รู้สึกจะมีรถจิ๊บรถจิ๊บรถจิ๊บ
วีโก้
ถอยยัง
ถอยแล้วครับ
ไอ้นั้นมีบับมับเบิลเอครับผมรถต่อต้านอากาศยาน
ตรงนี้ยิงครับ ติดต้นไม้โอเค ตุ่ม ตุ่มดิเออ
เหลือ BMP รถถังครับผม
ครับ ผม reload อยู่ยิงไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
โอเค เอ้ยมันยิงโดนผมมะเนี่ย
โอเคล่วงแล้ว
เหรอ
ทหารราบก็จะมา ใช่ไหม
เหรอครับ
จากตรงนี้
ก็น่าจะใช่นะ
ผมเดาว่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม น่าจะมามันอยู่ใกล้
มันมาถนนกันครับ ในแถวๆตรงย่านเนี่ย
นั่นไงมาตรงนั้นนั่นไงมาแล้ว
รับในดง แค่มันมาได้ไงนะ
มันสปาวมา
เออ
มันวาร์ปสปาว
อ๋อ โอเค แล้วมีรถจิ๊บมาอีก
จิบจิบเหรอ
ครับ ว้ามาได้ไงวะ นี่ไง
บับเบิ้ลเอครับผมเตรียมนี้
ครับ ยิงแล้ว เอ้ย
โอ้ยบินนิดเดียวออก
โอเคครับ หันหน่อยครับหันหน่อย
ฝากผม โอเคเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ตรงนี้เคลียร์ให้หมดนะ
ครับโอ้ยโอ้ย ข้างหน้าเราเนี่ย ผ่านยัง
มาแล้วน่าจะผ่านแล้วนะครับพอฮอเพื่อนเรามาแล้วยิงฮอเพื่อนมาก
ครับ เอเฟลนี่ทำไงดีอะ
เฮ้ยเดี๋ยว fail เดี๋ยว fail อย่า
ผมยิงกลางหน้าฮอมันเลย โคตรเสีย เออ
ช่วยตัวประกันสำเร็จแล้วนะครับผม
ครับไหนตัวประกัน
นั่งไงตัวประกันนั่งไงนั่งไงฮอนตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
อ๋อที่ อยู่ในธนาคารนะครับ สีอะ
มันเข้ามาที่มันเข้ามาจากตรงนี้ไงมันเอาปล่อยตรงนี้
ปล่อย ไม่ใช่มันมา
โอเค ผมว่าจบแล้วนะครับผม
เอาอะไร เย่
ยูจบแล้วครับผม
ชโยโหฮิฮิว
โอ้โห ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม
เจอกัน part 3ครับ
ครับผม